เราเลื้อใบออกนะครับเลื้อใบออกก็จะได้ประมาณ2 อาทิตย์ก็จะมียอดแบบนี้นะครับ ข้างล่างก็เลื้อหมดเลยมันก็เริ่มแตกยอด ตัวนี้ ตอนไป ตอนไปตอนแบบนี้นะครับ ตอนปุ๊บ มันก็จะออกเดี๋ยวก็จะออกกิ่งแถวข้างล่าง ก็ปลูกตัวนี้เนี่ยต้นตอนเพิ่งปลูกเมื่อกี้เนี่ย ขึ้นมาแบบเป็น รื้อใบออกนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่รื้อมันจะเป็นอย่างนี้ ใบก็โตไปโตไปโต ก็พอแตกยอดนะครับเนี่ยต้นแตกยอด ออกเล็กๆนะครับ อันนี้ลองโน้มมา โน้มมา ให้มันแตกอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเริ่มออกแล้ว มันจะแตกกิ่งใหม่นะครับ เริ่มแตกกิ่ง ที่นี่มี2 ต้น แล้วก็ตอนไปเยอะนะนี่ตัวนี้ก็ตอนตัวนี้ก็ตอน กิ่งนี้ก็ออกไปตอนละรอบละอันนี้น่าจะรอบที่2ที่3เนี่ยเดี๋ยวดูอีกที เอาไปนี้นะครับปลูกใต้ต้นลำไยแบบนี้ ให้ร่มเงานะครับลำไยจะเป็นร่มเงาของผักหวานป่าวันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ